ณ เมืองบิงทาวน์
Looking at the figures from the previous fiscal year,
และนี่คืออาวุธ ที่ทำร้าย ผู้คนจนเสียชีวิตได้
narcotic sales have dropped 57%.
และเกิดอะไรขึ้น ยังไงเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่รู้อะไรไป
57%! That's more than half.
ความลับจะอยู่ที่ไหน
At least
หมายเลข23 การฆ่าคนนั้น
100 from our weapons department.
100 คน 300 คน
But you
มีทหารกำลังจะต่อสู้และ
guys are not from my weapons department, are you?
เสียชีวิต แล้ว มีเกิด ความรุนแรงและการฆ่าคน และ จราจรใน
You guys
AI
from my narcotic department, okay?
และการฆ่าคน ถ้าไม่รู้จริงๆ ก็จะ เกิดอะไรขึ้น
So what do I have to do, huh?
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
How can I to you guys?
มันเกิดอะไรขึ้น
Dude,
เอ๊ะเก็บไว้ใคร ฉันคิดว่าอะไรนะ
such Yeah,
ฉันไม่รู้ว่ามีความจริง
that was a kick-ass party last night, right?
หรือเปล่านะ
Yeah.
ฉันไม่อยู่ต่อไป
I stayed for the whole thing.
ฉันมีเสียงว่าไฟ
They had some fun.
วูดวูด
You see, it's easy when you think about it.
แกเป็นใคร อะไร อย่า มายุ่งกับฉัน
Crime is on the rise, okay?
มีข้อ หนึ่งมีข้อห้าม
More guns sell
มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆและใช้เป็นการฆ่า
because criminals use guns. Hello?
หวัดดีถ้าไม่รู้
They also use drugs.
จริงๆฉันเป็นชาว
More drugs should sell, right?
อเมริกา เชื้อสายอิตาลี ฉันคิดว่า
What's the problem?
เสียลูกชายไป
Now you guys,
ว่าฉันนั้นจะต้องการล้าง แค้น
someone give me a reasonable explanation, okay?
เพื่อการฆ่าคน คนอื่น และ นี่คือสาเหตุที่ฉันนั้น
Why are narcotic sales are falling
จะต้องล้างแค้นต่อไป
so bull?
ผู้คนต่อไป คนคิดว่ามีหมายเลขอะไรถ้าไม่รู้อะไรไป
It's all those anti-drug commercials on TV. You never see any anti-gun commercials.
คุณคิดว่าไม่สามารถ จริงๆ
It's not fair.
คุณคิดว่าจะตาย
It has become quite apparent to me
เอา ล่ะ ฉันเป็นคนฟาด ตัวใช้
some of you do not value your job.
ไม้เบสบอล เพื่อฟาดคนที่ กำลังผิด
I hope if you ask me,
และฉันคิดว่าไม่รู้
especially
มันเกิดขึ้น
in today's economy.
ความจริงโลละไป
I am forced to say,
และนี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะอย่างไรก็ตามพวกเขาจะต้องไปตอนเราไปต้องไปนรก เออ
Wait, I have a question.
ช้าก่อน มารู้จริงๆอะไร นะ
Will I be eligible for...
คุณคิดว่าอะไร จะสามารถรู้ที่แท้จริงต่อไป เอา ล่ะในเวลาจริงๆโอเคไหม
Check with the finance department on that, okay?
ฉันคิดว่าไม่รู้จริงๆต่อไปฉันรู้เยอะไปแล้ว
Oh boy,
เอาล่ะรายถัด ไป
my batting average going to go up after this.
มีเกมเมอร์ต้องตาย สวัสดี ครับผมคิด
Hang on, let me just finish this level.
ว่ากำลังจะเล่นเกมอยู่ครับ
Cappuccino.
คอมพิชโน เวแกน
I'm glad you're here.
ฉันคิดว่าอะไร
Maybe you can teach these beans something about business.
ว่า ฉันนั้นคิดว่าได้จะมี ชา
Since you've handled my weapons department so well.
ยูโร ชุนไม่รู้ต่อไป เฮ้คุณคิดว่าอะไร
That fool is nothing but a kiss-ass brown.
มันเกิดอะไรกันจะตาย
Does he?
มันเกิดอะไรขึ้น
Well, he's making me
มันคิดว่าอะไรจะอยู่ที่อะไร
He asked me
มีอายุไหม
something.
13 หรือ 14 หลังจากนั้น
Oh, it's great to see you, Vegan.
ที่
Oh, you have to excuse
ในภารกิจการฆ่าคน
me. In an important meeting right
เวแกนเป็น ชาวอังกฤษต้องการ อะไร
This is more important.
ฉันคิดว่า อะไร
It's about the warehouse base.
ฉันไม่ใช่ชาวอังกฤษฉันเป็นชาวอเมริกา
That it's okay.
ฉันแล้วคิดว่าอะไร
No.
คาปิชิโน่
My nephew was having a party there last night, okay?
มันเกิดอะไรขึ้นอะไร ยังไงก็ตามมัน ฆ่าคน
No, it's not about the party.
ไม่ ผมคิดว่าอะไร
Well,
ผมจะ
it is.
มันคือ
There was a hit on the warehouse.
มันชื่อว่าคิลเลอร์บีน
Everyone is dead.
มันเกิดอะไรขึ้น นายเป็นใคร
This.
มีอะไร
I have reason to believe
ว่าฉันนั้นได้ยินเรื่องราวเขา
by a
ฉันนั้นคิดว่าผู้ชายคนนั้นชื่อว่าคิลเลอร์บีน
killer.
Killer.
คิลเลอร์บีน
One,
มันเกิดอะไรขึ้นเป็น
eight.
This is no ordinary.
ฉันเป็นชาวอเมริกา และคิลเลอร์บีนเป็นชาวอเมริกาเหมือนกัน
I've heard of nobody.
ว่าฉันคิดว่า คุณคิดว่าอะไร
Hell is Who sent
ถ้าไม่รู้จริงๆ
Is it the Colombians?
การส่งข้างกันและ ใช้โคลิเบียเป็นอาวุธ
Is it the French trying to roast me?
ว่าประเทศ เป็นอาวุธ
It has to be one of your competitors.
คุณคิดว่าอะไรนะ
Really?
ถ้าไม่รู้ใช้ อาวุธ
I want you to find.
คุณ ไม่รู้จะต้อง จะไปนรก
I want you to find them.
ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้เลย
Oh, believe me, I will try.
ฉันไม่สามารถลุกได้
But first we have Killer Bean to deal with.
และใช้ ให้การฆ่า คน
He's somewhere out there,
จราจำ
coming after.
และ การฆ่าคน
We need to consolidate
ใครคิดว่า
all of our warehouses.
จะอยู่ตลอดไป
There's too many targets for him to attack.
อย่างไร ก็ตามการฆ่าคนจะ ใช้เกม
All our inventory to the central warehouse on Main Street.
หรือ ทำผิด ที่ข้อห้ามมือ คุณครู
All you,
ว่าฉันคิดว่าจะตกยุดตลอดไป
take that place.
What about Killer Bean?
คุณคิดว่าไม่รู้
What do you want me to do?
ว่าฉันนั้นคิดว่าอะไร
Oh,
เอาล่ะ
just send him a box of chocolate.
ถ้ารู้จริงๆ จะต้องตายว่า คิดว่าอะไรนะ
Thanks for the You idiot.
คุณคิดว่า
What do you think?
แกเป็นใครหรือเปล่าถ้าไม่รู้จริงๆก็จะตายไป
Any way you can, by any means.
แกผิด ว่าอะไรก็ ไม่รู้นะ แกต้องตายอีกต่อไปแล้ว
The ground.
I'll need one
คุณคิดว่าไม่รู้คุณคิดว่าอะไร คุณไม่รู้จะไป
What do you
พูดถึงอะไร
Just do
ฉันเป็นชาวอเมริกาเชื้อสายอิตาลีครับทราบ
Again,
เวแกน ฉันพร้อมแล้วว่าจะ
find out who sent him.
ฆ่าคนใช่ไหม
There will be
คุณคิดว่าอะไรจะไม่สามารถการฆ่า เดี๋ยวฉันมา โอ้โอ้ตายแล้ว